รู้กันบ้างการเลยนะ
ก็กูรู้นี่ไงกูเถอะ
กระจายไงมึงทำไม่ถูกไง
เออไม่ถูกไอ้กูเจ็บเต็ม
แป๊บนึงแป๊บมึงกับกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวเคลียร์ไอ้เหี้ยนี่ก่อน มึงมากับกู
ลุกทำไมเหยียบไม่ถึง
ให้ห้าม มึงไปไหนก็ไปไปกินแม่งจังเลยเหล้าเนี่ยฮะ
มาทำไม
ทั้งวันเนี่ยตายเพราะเหล้ามึงอะ
ทำไมทำไมกูต้องตายเพราะเหล้า
ก็มันไม่ดีมันของไม่ดี
มึงรู้เนี่ย
กูลุงมึงกูเตือนมึงได้ไหมล่ะถ้าเตือนไม่ได้มึงก็ไปไหนก็ไปมึงไม่ใช่หลานกู
มึงก็อย่าเปิดบ้านให้มันกินดิ
มันไม่มีที่ไปสงสารมัน
ไม่มันมีที่ไป
มึงรู้เนี่ยมันไม่มีที่ไป
มันมีที่ไป
มันไม่มี
มันรักเบิกเป็นเพื่อนกันก็ไปนั่งกินเหล้าบ้านบ้านตัวเองไง
เออ กูกินบ้านมึงตลอดไอ้ลุงกูเคยไปกินบ้านใคร
อย่าให้กูพูด
ไอ้ทินอยู่ไหน
แต่มึงเข้าเรื่องไปกันล่ะ
เฮ้ย
ไอ้ทินอยู่ไหน
ไม่ต้องมาคุยเรื่องไอ้ทิน
กูอยากคุยเรื่องไอ้ทิน
มึงไม่ต้องไปเจอไอ้ทินหรอก
ทำไม
ไม่ได้
ไหวใครวะ
ทำไม กูว่า
โอ้โห
เขาให้รางวัลมึงไม่เกี่ยวกู
เดี๋ยวมึงดูมันตบกูดิมึงดูดิ
ทำไมกูตอบมึงไม่ได้
กูลุงมึงไง
ทำไม
กูก็ลุงไงมึงถอย
ทำไมมันทำไมมันจะตบมึงไม่ได้มันไปกินเหล้าบ้านมึงไปอ้วกรถบนโซฟาบ้านมึง
ที่มัน
ไปเยี่ยวรถบนศาลพระภูมิบ้านมึง ทำไมมันจะตบมึงไม่ได้
แล้วมึงเห็นกูบนศาลพระภูมิมึงไม่ห้าม
โอ้โหกูขี้อยู่หน้าบ้านมัน
ห้องน้ำบ้านกูก็มี
มึงถอย มึง
ยินดีครับ
ตอนนั้นห้องน้ำบ้านมึงทำอยู่ ถอยไป
นะ
กูจะคุยกับไอ้ไอ้ไอ้นี่อยู่ไหนไอ้ทินอ่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปหามันเดี๋ยวมึงเมาอย่างนี้แล้วด้วยไปหาไอ้ทินเดี๋ยวมึงไปเดี๋ยวมึงไปหาเรื่องมันแน่
นะ อุศนี
ทำไม
เพราะฉะนั้นมึงรู้ไม่ได้ว่ามันอยู่ข้างในถ้าเกิดมึงรู้ว่ามันอยู่ข้างในมึงไปหาเรื่องมันฉะนั้นกูจะไม่บอกมึงว่าไอ้ทินอยู่ข้างใน จบไปจบจบไปเลย
เอ้ย กูรู้แล้วไอ้ทินอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ข้างใน
กูไม่ได้บอกมึง มึงจะมาบอกรู้ได้ไง
ก็มึงพูดเมื่อกี้ไอ้ทินอยู่ข้างใน
กูยังไม่ได้บอกเลยว่าไอ้ทินอยู่ข้างใน ถ้ากูบอกมึงว่าเฮ้ยไอ้ทินอยู่ข้างในนะเนี่ยอันเนี้ยคือกูบอกมึงทีเนี้ยกูบอกมึงว่ากูไม่บอกมึงว่ากูไอ้ทินอยู่ข้างใน ทำอะไร
กูคุยกับพวกมึงเนี่ยกูปวดหัวไปหมด มึงไม่ต้องคุยละคุยไม่รู้เรื่อง
เออ
เอาไว้ว่างๆอนุทินจะมาเที่ยวเล่น
ไม่เหมือนสักครั้งสักวัน ไอ้ทิน
หาอุศนีบ่อยๆได้ไหม
ไอ้ทิน
โอ้โห
แค่จะมากี่ครั้ง
อยู่กับผู้หญิงไงเหรอไอ้ทิน
อนุญาต
เจ้าไอ้ไป
อยู่กับผู้หญิงไงไอ้ทิน
ไอ้ทัด
มึงอยู่กับผู้หญิงได้ไง
ไอ้ทิน
ไอ้ฮะ
ไอ้
ไอ้ทิน
ไอ้หลานมานี่ก่อนลุกมานี่
อะไรกันนะ
อย่าไปคุยมันมึงนี่ยังไงให้ทัดฮะ
ทำไมอ่ะ
มึงนี่หลายเที่ยวแล้วมึงไปต่อยมันทำไมล่ะ
เอ้ากูไม่ชอบอ่ะ
มึงกับกูไหม
มึงท้าใครแน่ลุง
ท้ามึงแหละ
มึงก็มาเน่
กูท้าได้สิมาดิมึงมากูดิมา
มาเน่ มา
มึงนี่หลายเที่ยวแล้วนะ
ใจเย็นๆเพื่อน
กูเนี่ยเที่ยวอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องของมึงไง
ก็มาหลานกูไงมันยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
เออมึงลุงคือลุงลุงนี่
มึงเมาแล้วมึงหาเรื่องไง
มันก็เรื่องของมึง
มึงไปไหนก็ไปไป
กูจะไปไหนกูมาที่นี่
มึงนี่หลายเที่ยวมึงกับกูสักกุ่นไหม
มึงท้าใครวะ
ท้ามึงไง
มึงท้าใคร
มึงไงแหละมาที่ว่ามากูก็ไม่ยอมลงเที่ยวเนี้ยมาเลย
มึงขึ้นมาดิ
พอได้แล้วอนุทัศน์
มึงติดลมใช่ไหม มึงอะ
มึงห้ามมั้งดิ
ที่ชูมาใส่
เดี๋ยวจัดการให้
เธอสัก
เองคนในและข้าคนนอก
ไม่เอาเว้ย
ทำไมไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่มึงเก่งนักเหรอ
อ่ะกูเก่งอยู่แล้วมึงยุ่งอะไรอ่ะ
มึงเก่งสำหรับคนแก่มึงกับกูรุ่นเดียวกันมาตัวต่อตัวมาเอาไปมึงเอากับกูไหม
มึงท้าใครวะ
กูท้ามึงเอา
มึงขึ้นมาดิ
เอาสิเอา
มึงก็ขึ้นมา
เอาเอา เอา
มึงขึ้นมาเลย
เอา เอาเอาเอายืนดูเหี้ยอะไรอยู่
ไม่
มึงไม่ห้าม
ห้ามไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
คนเรามันโมโหไปแล้ว
ห้ามสิ
แล้วอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวฟังกูนะ มึงห้ามกูสักครั้งขอแบบจังๆเลยแบบจังๆแบบแบบบอกนะ กูจะไม่ร้องสักแอะเลย
มึงไม่ต้องเกี่ยวข้องได้ไหมวะกูอยากคุยกับไอ้ทินเนี่ยพวกมึงเกี่ยวอะไรวะ
ทำไม เกี่ยวสิ
เกี่ยวอะไร
ทำมึงอยากเจอกูไงได้เลยมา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 
เออ
มาสิมา มามามา
มาอะไร
โอ้ย พี่ขาทวารทั้งเจ็ดเปิดแล้วค่ะ
จะตายแล้วเหรอ
โอ้ยพี่ไม่ห้ามน้องเลยอะ
ยังไม่อยากห้ามใคร ผมเสียเวลาห้ามใครคนนั้นไปมากแล้วผมเหนื่อย
เหลือสักหน่อยก็ยังดี
อนุทัศน์พอแล้วลุงพอแล้ว
เฮ้ย ไม่เกี่ยว
น้องเมามากเลยลุงอย่าไปหาเรื่องน้องเลย
ที่มันอะไรกันเนี่ย
ไอ้ทิน
มึงไปไหนก็ไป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 
อนุทัศน์ตั้งสติก่อน
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครวะ
สถานที่นี้นะไม่ใช่ที่ของเรานะมา
เอาเยอะ
ทำไม
ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ
เอาบันหลัง
ไม่เกี่ยวเลยมึงไม่ต้องมาสอนกูนะนี่กูถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครกูชอบ
อนุทัศน์ ผู้ชายคนนี้
เอาเยอะ
พอดีว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเพื่อนใหม่ของพี่
แหม
เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะนิสัยเสียนะเราอ่ะ
คลิปคลิป
นี่ยังไม่เลิกอีกเหรอเนี่ยนิสัยแบบเนี้ย
คลิปไงคลิป
เปิดคลิป
ฮะสักวันหนึ่งอะ ระวังน่าจะตายเพราะผู้หญิง
โอ้สาธุ
ฮะ
แล้ว
แล้วเราทำกับผู้หญิงไว้เยอะแบบนี้ไม่กลัวเวรกรรมบ้างเหรออนุทัศน์
มึงเถียงเขาสิมึงพูดกับมันสิ
กูไม่ได้เถียงคน กูชอบอยู่เงียบๆกูไม่เถียงใครทั้งนั้นอ่ะ
ฮะ มันยังไง
มันยังไงล่ะไม่ใช่
มันชอบเหรอ
เราอะยังไง เอาคนนั้นมา
พี่กำลังเตือนสติอนุทัศน์
ไม่ต้องเตือนตอนนี้เมาจำอะไรไม่ได้
ฮะ
ไม่จำ
มึงเช็ดโซฟาบ้านมึงยังวะ
ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าอนุทัศน์เขาเป็นน้องชายของเราเองแต่ว่าเราต้องขอโทษ แทนอนุทัศน์ด้วยนะพอดีว่าอนุทัศน์วันนี้น่าจะดื่มหนักไปหน่อยก็เลยเมาขาดสติขอโทษที่ทำให้ อุศนีต้องตกใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกอนุทิน
ขอโทษแทนน้องชายนะ
ฉันเข้าใจเธอไอ้ก็แล้วกันนะถ้าหากว่าเธอคิดถึงหญิงมาหาหญิงได้ที่นี่ทุกเมื่อหญิงยินดีที่จะต้อนรับเธอเสมอ
ชอบพี่ไหมน้อง
อันนี้น้องชายเราเอง
ชอบชอบพี่ไหม
แต่สำหรับผู้ชาย
เขาเล่นเหมือนชีวิตจริงไหม
แหมชอบไปยิ้มแล้วชอบไหมชอบไหม
ทำไมสำหรับผู้ชายคนนี้ทำไม
ที่หน้าแก่คนนี้
ก็แพ้แอลกอฮอล์น่ะ
ไม่ต้องอย่าใครอย่าเสียงดังด้วยนะข้างล่างอ่ะ นี่ฉันเมาอยู่นะ
มาไปขอเข้ามาศาลพระภูมิยัง
มึงจบจากเรื่องบ้านกูสิ
แต่สำหรับผู้ชาย ที่มีนิสัยอันธพาลเยี่ยงอนุทัศน์ หญิงไม่ยินดี ที่จะพบหน้าเขาอีกแล้วเจอกันนะอนุทิน
เฮ้ย
ขอโทษนะอุศนีเดี๋ยว
อ้าวไอ้ทิน
ไว้เจอ